สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คุณหญิงแสงเดือน ณ นคร ประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ นำคณะผู้แทนกองทัพอากาศ พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกหญิงพันประภาวรรณรส นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายบุญยนิตวงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.และบริษัทในกลุ่ม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม ประธานนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบหก สถาบันพระปกเกล้า นำคณะนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบหก สถาบันพระปกเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล สถาบันพระปกเกล้า รุ่นที่ ยี่สิบหกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พลเอกชนะทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดปีวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมานคลังจตุรัสประธานกลุ่มศิลปินอิสระ เก้าสิบหก และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานนิทรรศการศิลปกรรมสารศิลป์สีสันปันบุญสมทบทุนช่วยกาชาดเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวจิรวดีโอมคเนตนาคินและนายจุตินัทนันพักพันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นประธานในงานพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานในงานพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ มีสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์เข้าร่วมงานคือโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลโรงเรียนพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาและประกาศนียบัตรจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจากการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน แปดร้อยสิบ คนเปิดสอนมาครบ สี่สิบ ปีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีนักเรียนเข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรในโอกาสสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน สี่สิบสี่ คน นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติและนักเรียนที่ได้คะแนนโอเน็ตเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาจำนวน สิบห้า คน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วเพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจกระชับความร่วมมือในด้านต่างๆโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย สอง ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีนายสิงห์ทอง ลาภพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา นาวาอากาศเอกนรุตกำเนิดนัตตะ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร นาวาเอกปัญญาชัยไพบูลย์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่ง ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะกรุงโตเกียว ไปยังโรงแรมที่ประทับอิมพีเรียลกรุงโตเกียว ณ ที่นั่น นางปรางทิพย์ กาญจนหัตถกิจ อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว หัวหน้าสำนักงานไทยในประเทศญี่ปุ่น พร้อมคู่สมรส ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรม คณบดี คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้จัดการทั่วไป โรงแรมอิมพีเรียลเฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการด้านสัตวแพทย์ และเสด็จไปทอดพระเนตรและเยี่ยมชม โรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เมืองโยโกฮาม่า จังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น เพื่อทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน โยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ได้เคยเสด็จไปเยี่ยมชมการดำเนินงานที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้แล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทรงมีพระประสงค์กระชับความร่วมมือกันทางวิชาการในหลายรูปแบบ การแลกเปลี่ยนบุคลากร การร่วมมือกันด้านวิจัย การร่วมมือกันด้านการฝึกอบรม ตลอดจนการประชุมสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อวงการสัตวแพทย์ของประเทศไทยต่อไป โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้นายสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา ขอพระราชทานพระอนุญาตถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำณภัตตาคารคามอนภายในโรงแรมอิมพีเรียลเนื่องในโอกาสเสด็จทรงงานและทรงสร้างความสัมพันธ์มิตรไมตรีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศมาอย่างมั่นคง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานกำเนิดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อให้พระภิกษุและสามเณรได้ศึกษาพระธรรมอย่างแตกฉานและนำไปถ่ายทอดได้อย่างถูกต้อง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชหฤทัยใส่สืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจนี้สืบต่อมา ในปีนี้ผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยสิบสาม รูปได้แก่พระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม พระธรรมวชิระเมธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐมในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม พระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม พระนิสิตทุนระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยประกอบด้วยปริญญาเอก ยี่สิบแปด รูป ปริญญาโท สี่สิบหก รูป ปริญญาตรี แปดสิบสาม รูป และพระนิสิตทุนศึกษาบาลีชั้นสูงกองบาลีสนามหลวงในระดับเปรียญธรรม หก ประโยค ห้าสิบสาม รูป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติด้วยการกระทำยุทธหัตถีทำให้ประเทศชาติดำรงเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆนำพวงมาลาไปถวายราชสักการะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าพระองค์ดำเสด็จพระราชสมภพเมื่อปี สองพันเก้าสิบแปด เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตรีเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถและมีพระอัจฉริยภาพทางการรบยิ่งทรงทำสงครามยุทธหัตถีจนมีชัยชนะต่อสมเด็จพระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีซึ่งเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่แสดงออกถึงพระปรีชาสามารถความกล้าหาญเด็ดขาดนำมาซึ่งความสงบสุขของชาวไทยทำให้พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษาคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีมีการจัดงานรัฐพิธีเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ